ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่พระเครื่องและเครื่องรางเกจิสายนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ วันนี้นะครับผมได้นำวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับในประเภท มีดด้ามงาฝักไม้นะครับ ยุคกลางนะครับของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็น ศิลปะของช่างฉิมนะครับ เป็นลาย น่องสิงนะครับสามร่องเลือดนะครับ เป็น มีดยุคกลางนะครับที่ สภาพนะครับสวยแล้วก็สมบูรณ์นะครับ มีธรรมชาตินะครับ แล้วก็ มีประวัติความเป็นไปเป็นมาที่ดีนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะครับ สำหรับมีดนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็จะแบ่งได้ออกเป็นสามยุคนะครับ ยุคต้นนะครับ ยุคกลาง ยุคปลายนะครับส่วนมีดเล่มนี้นะครับ อยู่ในประเภท มีดยุคกลางนะครับ เป็นมีดของช่างฉิมนะครับ เป็นช่างที่ได้ ตอกมีดนะครับ ให้หลวงพ่อเดิมนะครับ มาอย่างยาวนานนะครับ สำหรับช่างฉิมนะครับ ก็จะเป็นช่างที่ หลายๆท่านนะครับ ที่สะสมมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็ จะรู้จักนะครับแทบทุกคนนะครับสำหรับคนที่สะสมมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ หรือว่าศึกษาประวัติ เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ ประเภท มีดหมอนะครับ เพราะว่าช่างฉิมนี้มีบทบาทนะครับ ความสำคัญนะครับ ในการตอกมีดให้ หลวงพ่อเดิมนะครับมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับประวัติของช่างฉิมนะครับ สำหรับช่างของหลวงพ่อเดิมนะครับหลักๆนะครับที่ เป็นช่างหลักนะครับ ที่หลายๆท่านนะครับรู้จักกันก็จะมีช่างฉิมนะครับ ช่างสอนนะครับ ช่างไข่ช่างแมนนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับเป็นมีดของ ช่างฉิมนะครับในยุคกลางนะครับ หลักการพิจารณานะครับว่า มีดเล่มนี้นะครับ ว่าดูยังไงว่าเป็นมีดยุคกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก ตัวมีดนะครับ วันนี้ผมเอามาทำวิดีโอให้ทุกท่านนะครับได้ รับชมนะครับเป็น มีดของช่างฉิมนะครับ ยุคกลางเป็นลายน่องสิงนะครับ สามร่องเลือดนะครับ เป็นลายที่ นิยมนะครับที่สุดนะครับของช่างฉิมนะครับสำหรับ ลายน่องสิงนะครับสามร่องเลือดนะครับ มีดเล่มนี้เป็น มีดยุคกลางนะครับ เป็นด้ามงาฝักไม้นะครับ นี่คือ มีดที่สมบูรณ์มากนะครับ อันนี้เป็นมีดที่สมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ เป็นด้ามงาฝักไม้นะครับ เป็นมีดยุคกลางนะครับสำหรับมีดยุคกลางนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ จะสังเกตง่ายกว่ามีดยุคอื่นครับ เพราะว่า มีดนะครับ ยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนี้จะ ชุดแหม่นะครับชุดแหม่ชุดโลหะอะไรตรงนี้นะครับ อาจจะทำมาจากเงินทั้งหมดนะครับนี่ อ่านี่นะครับอันนี้ทำมาจากเงินนะครับ อ่าแล้ว ลักษณะนะครับแหม่นะครับต้อง เรียงกันนะครับละเอียดนะครับเพราะว่า ทำโดยช่างเงินนะครับที่มีฝีมือนะครับนี่ อ่านี่นะครับ แล้วลักษณะแหวนโลหะตรงนี้นะครับอ่าต้องเป็นนาคนะครับอันนี้คือ อ่าเป็นนาคที่เก่านะครับ อ่านี่นะครับ อ่านี่เป็นลักษณะงาเก่านะครับ อ่ามีดอ่ามีดเล่มนี้เป็นมีดที่ไม่ได้ค่อย อ่าได้ใช้งานนะครับนี่เป็นลักษณะ ด้ามงานะครับอ่าถือว่ายังสมบูรณ์นะครับยังสมบูรณ์นะครับมี อ่าร่องรอยนะครับอ่าความฉ่ำความเงานะครับของ อ่างาเพราะว่า เจ้าของเก่าเขาอาจจะ สัมผัสนะครับแต่ว่าไม่ได้เอาไปใช้งานอะไรที่หนักเหมือนประเภทมีดควานช้างนะครับสำหรับ มีดไซส์ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเป็น มีดขนาดพกพานะครับหรือว่าเอาไว้บูชามากกว่าไปใช้งานหนักๆนะครับ ต่างจากประเภท มีดงาช้างนะครับ มีดควานช้างนะครับลักษณะนั้นก็จะ นิยมเอาไปใช้ในงานหนักๆนะครับก็ จะหลงเหลือที่สมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยน้อยมากนะครับสำหรับมีดควานช้างของหลวงพ่อเดิมนะครับส่วนมากก็จะเจอ ฝักแตกบ้างนะครับหรือว่า มีแต่ใบนะครับ ส่วนมากก็จะเจอประเภทแบบนั้นมากกว่านะครับสำหรับมีดควานช้างหาสมบูรณ์สมบูรณ์นี่ ยากมากนะครับเพราะว่า เป็นมีดที่เขาทำมาใช้งานจริงๆนะครับต่างจากประเภท มีดลักษณะนี้นะครับเพราะว่าเอาไว้บูชานะครับ หลักการดูนะครับ ของมีดยุคกลางก็จะใช้เงินนะครับใช้เงินทำนะครับทั้งหมดนะครับ อพอมีดยุคปลายก็จะมีแปะตังนะครับแปะตังเข้ามาใช้ในการทำ เส้นลวดเส้นแหม่หรือว่าวัสดุโลหะถ้วยโลหะต่างๆนะครับก็จะมีแปะตังเข้ามาผสมนะครับ สำหรับมีดเล่มนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนี่ นี่นะครับทั้งฝักทั้งฝักทั้ง ตัวฝักกับตัวด้ามนี่ก็ ตรงชุดตรงนี้นะครับตรงซ้ายมือกับขวามือเนี่ยเป็นชุดเป็นเงินทั้งหมดนะครับนี่ทำมาจากเงินทั้งหมด อ่าเป็นลักษณะมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับจะใช้เงินทั้งหมดทำนะครับ อ่านี่ก็เป็น อ่าลักษณะใบมีดนะครับที่ อ่ามีความเก่านะครับ อ่าอันนี้คือเก่าจริงๆครับอันนี้เป็นของเดิมๆนะครับ นี่อันนี้เป็นลักษณะ กระแสโลหะนะครับนี่ของใบมีดนะครับลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าเราต้องจำลายตอกนะครับของช่างฉิมครับช่างฉิมกับ อ่าช่างสอนนี่เป็นช่างที่ อ่าเราพบเห็นได้บ่อยนะครับอ่าเราพบเห็นได้บ่อยแล้วก็ อ่าเราจะจำลายมือนะครับของทั้งสองช่างนี้ได้ง่ายนะครับแล้วก็ อ่าแต่จะหาสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยยากนะครับสำหรับมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ อ่าเพราะว่ามีดผ่านกาลเวลามาแปดสิบปีนะครับหนึ่งร้อยปีนะครับ อ่าน้อยเล่มนะครับที่จะสมบูรณ์นะครับ อ่าเพราะว่าเป็นมีดยุคกลางนะครับแล้วก็ วัสดุนะครับทำมาจากงานะครับมันไม่มีความคงทนเหมือนกับประเภทมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ สวยนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ มีดไม่มีดไม่ได้ค่อยผ่านการใช้งานลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ ชุดแหมชุดโลหะอะไรยังเป็นชุดเดิมๆนะครับคู่ตัวมีดนะครับนี่ นี่ลักษณะเงินนะครับ ลักษณะโลหะเงินเก่านะครับจะลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วแม่นะครับทั้งด้ามและฝักนะครับนี่ ชุดแหม่ต้องละเอียดนะครับชุดแหม่ต้องละเอียดนะครับจะไม่ เป็นวัสดุอื่นนะครับจะเป็นเงินนะครับสำหรับมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับ เราต้องแหวนโลหะตรงนี้นะครับจะเป็นนาคนะครับ ส่วนด้ามนี้ทำมาจากงาช้างนะครับ อ่าอันนี้เป็นลาย น่องสิงนะครับสามร่องเลือดนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่เป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับในยุคกลางนะครับเป็นช่างหลักที่ หลายท่านก็จะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับเป็นอย่างดีนะครับสำหรับลายตอกนี้นะครับ นี่ ลักษณะกระแสโลหะใบมีดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับที่มีความเก่านะครับ นี่แบบนี้คือถึงถึงยุคหลวงพ่อเดิมนะครับแบบนี้คือถึงถึงยุคหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ เก่ามากนะครับสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะครับแต่ว่า มีความสมบูรณ์มากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวฝักนะครับ ชุดโลหะจะเป็นชุดโลหะเดียวกันนะครับไม่มีการถอดนะครับหรือว่าการสับเปลี่ยนมานะครับสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมที่ เขาเล่นหานะครับหรือว่าสะสมกันนะครับเขาจะ ไม่นิยมนะครับมีดที่ถูก การสับนะครับหรือว่าการเปลี่ยนมานะครับเอาโลหะ ของมีดเล่มอื่นนะครับเอามาใส่ให้กับ อีกมีดเล่มหนึ่งนะครับเพื่อไม่ให้มีดเล่มนั้นนะครับสมบูรณ์นะครับเขาจะไม่นิยมทำกันนะครับแล้วก็ เขาจะไม่นิยมสะสมกันนะครับเขาจะนิยมที่ เป็นชุดแหมเดิมๆนะครับคู่ตัวมีดนะครับแบบนั้นเขาก็จะนิยมนะครับนี่อย่างเช่นมีดเล่มนี้นะครับนี่เป็นชุดแหมเงินเหมือนกันนะครับนี่เป็นแหมเงินเป็น โลหะนะครับวัสดุ รัดฝักนะครับเป็นเงินเหมือนกันนะครับ นี่ก็เก่ามากนะครับโลหะก็มีการ เคลื่อนนะครับไม้ก็มีความเก่านะครับมีความเบาหมดแล้วนะครับเพราะว่า ไม้นี่แห้งนะครับแห้งมากนะครับสำหรับ มีดเล่มนี้นะครับ นี่ ลักษณะไม้ต้องเก่าๆอย่างนี้นะครับสำหรับมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับ ถือว่าเก็บได้ดีพอสมควรนะครับสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะครับ สภาพโดยรวมยังประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับสำหรับ มีดเล่มนี้นะครับชุดแหมชุดโลหะอะไรยังเป็นชุดเดิมๆนะครับ สำหรับด้ามนะครับแล้วฝักนะครับยัง ไม่มีรอยแตกนะครับหรือรอยชำรุดนะครับ นี่ ดูง่ายๆนะครับดูง่ายๆนะครับสำหรับมีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะครับ เป็นลายที่นิยมนะครับ เป็นอย่างมากนะครับใน หมู่นักสะสมนะครับหรือว่าคนที่เขาเล่น มีดหลวงพ่อเดิมนะครับเพราะว่าเป็นลายที่ นิยมนะครับที่สุดนะครับของช่างฉิมนะครับเป็นลาย น่องสิงนะครับสามร่องเลือดนะครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็น คร่าวๆนะครับสำหรับ การพิจารณานะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับในยุคกลางนะครับหนึ่งเล่มนะครับ ศิลปะช่างฉิมนะครับยุคกลางนะครับ ด้ามงาฝักไม้นะครับ หากใครเห็นว่าวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อ อาจจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับที่ ผมทำเอามาให้ทุกท่านนะครับได้ ศึกษานะครับแล้วก็รับชมนะครับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับ